ทุกคนสวัสดีจ้า ไอนั่งอยู่ในครัว กับทุกคนก็เห็นเนาะ กับข้าวก็มี <laughs> ก็สิมากินข้าวแล้วก็คุยกับพี่น้องไป มื้อนี้แดดดีมากเลยจ้ะ แดดเพิ่งจะมาประมาณราวๆ 10 นาทีเนี่ยนะจ๊ะ มื้อเช้านี่กะครึ้ม ครึ้มแล้วก็ลมแฮง ไอมีแจ่วจ้ะ แจ่วนี่ไอตำไว้กินกับนึ่งเห็ดตั้งแต่หลายมื้อแล้วจ้ะ ไอก็เลยใส่กล่องพลาสติกไว้ เอาหมากพริกดิบนี่แหละจ้ะ ไปคั่ว แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียวหอม มากินข้าวนำไอจ้ะ ไอจะออกไป กินข้าวแล้วสิออกไปซื้อสเปรย์ฉีดกันตัวเห็บจ้ะ <laughs> แซ่บ กินแตงกวาเย็นๆ ชื่นใจ ไอว่าอย่างมาติ ไอไปซื้อสเปรย์มาฉีดกันตัวเห็บ แล้วไอจะไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่ ไอไปเฮ็ดงานได้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงาน แล้วกะมื้อนี้หยุด เป็นหยุดตามตารางงานอยู่แล้ววันจันทร์ เดี๋ยวไอจะปั่นจักรยานขึ้นไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่ที่อยู่ป่าติดกับสนามไอซ์ฮอกกี้เนี่ยนะจ๊ะ อยู่ทางเทิง ขึ้นไปประมาณกิโลเมตรเดียวนี่แหละจ้ะ จริงๆ ย่างไปก็ได้นะ มันสิได้บ่ต้องห่วงจักรยาน เดี๋ยวจักรยานหาย ถ้าเอาจักรยานไปมันจะเป็นห่วงจ้ะ เพราะว่าเส้นทางที่เขาเจ้าเฮ็ดรอบป่าเนี่ยมันเป็นทางที่สำหรับให้คนแล่น แต่ว่าเฮาปั่นจักรยานมันก็บ่ผิด แต่ว่าเวลาเฮาจอดจักรยานไว้ เฮาต้องย่างเข้าป่าแม่นบ่คะ ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากเก็บริมทางนะ ก็ย้านเนาะ ยามเผลอจั่งซี้จ้ะ เก็บหมากบลูเบอร์รี่แล้วออกมา เอ้า จักรยานหายไปไส <laughs> ข้าวเหนียวไอเหลวมาก ตอนนี้แดดหายไปแล้ว อันนี้แกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดจ้ะ ไอทำไว้ตั้งแต่วันเสาร์ แล้วไอก็อุ่นไว้ ไอก็ได้กินตั้งแต่วันเสาร์ยามมื้อแลงเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็วันอาทิตย์กินยามมื้อแลง กินเมื่อวานยามมื้อแลง แล้วก็กินวันจันทร์ยามมื้อเช้า ได้กินสามคาบแล้วจ้ะ ยังบ่หมด พี่น้องเอ๋ย ข้าวเหนียวติดมือ เฮาก็เอาส้อมกิน มันแหลวจ้ะ ไอแช่ใส่น้ำร้อน <laughs> มันก็เลยเป็นจะนี่แหละ เดี๋ยว แซ่บ พี่น้องจ๋าเบิ่ง มีคนถามเข้ามาว่า พี่ไอคนจังหวัดไหน ไอนี่เป็นคนสกลโดยกำเนิดจ้ะ เกิดอยู่สกล ใหญ่อยู่สกล หากะย้ายออกมาตอนที่เรียนจบ แล้วก็มาได้งานอยู่โคราช ก็เลยย้ายออกมาจากสกลนครตอนอายุราวๆ 23 ปี ประมาณนั้น เพื่อมาเฮ็ดงานเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่โคราช ตั้งแต่อายุ 23 จนถึงช่วงอายุประมาณ 35 36 ค่ะ จั่งได้ย้ายมาสวีเดน โคราชก็คือเป็นบ้านหลังที่สอง เพราะว่าจริงๆ แล้วพ่อไอเป็นคนโคราชเนี่ย สายสะดือพ่อน่ะ อยู่โคราช อยู่อำเภอคง อำเภอคงนะจ๊ะเนาะ ส่วนแม่เป็นคนสกลโดยกำเนิด เพิ่นอยู่อำเภอภูพาน แต่สมัยก่อนเนี่ย มันจะขึ้นกับอำเภอกุดบากจ้ะ แถวนั้นน่ะจะเป็น สมัยก่อนมันจะเป็นพื้นที่สีแดง แต่ว่าแม่ไอบ่แม่นคอมมิวนิสต์เด้ <laughs> แต่ว่า พ่อน่ะ เพิ่นเป็นทหาร ตอนยังน้อยไอก็จำความบ่ค่อยได้ มันอยู่ในความทรงจำว่าตอนที่พ่อย้าย พ่อได้บ้านพักที่ค่ายทหารเนี่ย ไอน่าจะเป็นช่วงก่อนวัยอนุบาล ความจำเริ่มเลือนลาง หรือไอไปอนุบาลแล้วไอก็จำไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันเป็นภาพความทรงจำว่า ไอไปอยู่ตรงนั้นตอนเด็กๆ ตอนวัยอนุบาลจ้ะ ไอย้ายเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร บ้านพักทหาร สมัยก่อนกำลังคนอยู่ค่ายทหารเนี่ย คนสิหลาย กว่าจะได้บ้านพักมาหนึ่งห้องเนี่ยมันยาก แล้วบ้านเฮาพ่อแม่มีลูกสี่คน ไอเป็นคนที่สามเนาะ นั่นแหละ ชีวิตก็เลยอยู่ในค่ายทหารตั้งแต่ยังน้อยจ้ะ ตีไปก็ราวๆ 4 ขวบบ่ หรือจั่งใด สมมุติว่า 4 ขวบเนาะ อยู่ค่ายทหาร ก็อยู่มาเรื่อยๆค่ะ จนอายุประมาณ 18 เนาะ อายุ 18 ก็มาเรียนอยู่ขอนแก่น 4 ปี เฮาก็ยังมีความผูกพันกับสกลนครนะ เฮาก็ไปๆมาๆ พ่อแม่เฮาก็อยู่สกลเนาะ บัดนี้พอเรียนจบ มาได้งานอยู่โคราช จากอายุ 23 ปีก็เลย เหมือนว่าเฮาค่อยๆห่างจากสกลนครมาเรื่อยๆค่ะ จากช่วง 23 ปี นั่นแหละค่ะ เพราะว่าพอชีวิตมันเริ่มเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยทำงานแล้วเนาะ โชคชะตาเนาะค่ะเนาะ พาคนคนหนึ่งมาไกลเหลือเกิน เขาว่าชีวิตเนี่ย คนเราลิขิตเองได้ แต่บางทีไอก็มีความรู้สึกว่า ไอเชื่อในพรหมลิขิต มันเหมือนกับประมาณว่า เราอะไม่สามารถฝืนพรหมลิขิตหรือฝืนโชคชะตาได้นะ ไอยังมีความเชื่อตรงนั้นอยู่ แต่มีหลายๆคนเขาก็จะเชื่อว่าชีวิตเรา เรากำหนดเองได้ อันนี้พูดไปมันก็จริง เราสามารถกำหนดเองได้ ในความหมายในที่นี้คือ เราเลือกที่จะทำความดีหรือความเลวอะ เราเลือกได้เอง อยู่ที่สติ ความยับยั้งชั่งใจ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พรหมลิขิต โชคชะตาที่ลิขิตเรา หรือเบื้องบนที่ลิขิตเราไว้ หรือกรรมเก่าในชาติปางก่อนที่ลิขิตเราไว้ว่าชีวิตเราในภพนี้จะต้องเป็นแบบนี้ กับอย่างที่สองคือเราเลือกทางเดินชีวิตเราได้ <laughs> นะคะ แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ผักโขมจ้ะ อ่อนอ้วนรัว แวบ ตุ้ยแจ่ว ว่าจะไม่เอามือจับก็จนได้ มันใกล้สิหมดแล้ว ก็เลยสิกินให้มันหมด เดี๋ยวจะแช่ใหม่จ้ะ เดี๋ยวจะแช่ใหม่ เมื่อวานพี่ขุนไปแบกข้าวเหนียวมาให้ 5 กิโล ทุกคน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอัน เผิ้งขาลายดอกตะมุตะมินะคะ มันแซ่บอีหลีเด้ มันน้อยๆ มันกำลังกิน เอ๊ะหาจ้ะ อุ้ย กินอยู่กับท้องห้องบัดนี้ แซ่บ เดี๋ยว คลิปนี้เอาไอเฮ็ดสั้นๆ มาทักทายทุกคนเนาะ ยายสิฟ้าวไป <laughs> บ่มีหยัง คิดฮอด <laughs> โอ๊ย พี่น้อง เห็ดร่วงจากปาก ใครอยากกินด้วยเปล่าเนี่ย สิเว้าให้ฟังว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นเนาะ มันเย็น อากาศเย็นมาได้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ติดต่อกัน แล้วก็ฝนก็เซาตกเป็นอาทิตย์คือกัน ไอละอาบน้ำอุ่นบัดนี้ ตอนช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ผิวไอน่ะเริ่มดีแล้ว คือมันบ่แตก บ่แห้ง เฮาจะสัมผัสได้ว่าผิวเฮาจะลื่นๆ บัดนี้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหนาว แล้วก็ลมแฮง พายุเข้าจังซั่นจังซี่ก็ว่าไป อุณหภูมิลดต่ำลง เหลือ 14 องศา ไอก็เลยกลับมาอาบน้ำอุ่นที่แบบว่าเป็นอุ่นค่อนข้างที่จะจัด เพราะบางทีไอมาจากเฮ็ดงานแล้วไอจะรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายก็เลยอาบน้ำอุ่น แล้วบัดนี้บางเทื่อมันเกิดความแบบว่าลมแฮงแล้วมันหนาวเข้ากระดูก ไอก็เลยอาบน้ำอุ่นจัดๆ บัดนี้ผิวเริ่มแห้งอีกแล้วจ้ะ แตก ขาไอนะเริ่มผิวแตกแล้วก็คัน ไอก็เกาเกาเกา เลือดก็ซิบๆ ออกมาจ้ะ คือแบบว่าอาบน้ำอุ่นนี่ทำลายผิวสุดยอดเลยจ้ะ แล้วก็ผู้ใดที่มาอยู่ต่างประเทศนี่ขาดครีมบ่ได้เลยจ้ะ ครีมทาผิวเนี่ยจะต้องแบบมีตลอด แต่ว่าเป็นคนที่ เหมือนจะสำอางแต่ไม่สำอางอะนะ ไม่ค่อยจะดูแลเรื่องความสวยงามจริงๆนะ หมายถึงเรื่องผิว จะเป็นคนไม่ค่อยชอบทาครีมทาอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือไอก็ไม่รู้ทำไม ก็ไม่รู้ทำไมจริงๆนะคะ ก็รู้อยู่ว่าผิวตัวเองแห้งมาก แต่ก็คือไม่ชอบที่จะทาครีมนะคะ อย่างวันนี้อาบน้ำเราก็ไม่ทา ผิวมันก็จะแห้งมาก ถ้าทุกคนดูแบบ สามารถดูใกล้ๆได้เนาะ คือผิวจะแห้งจริงๆนะจ๊ะ มีการเอาแขนมาโชว์กันเลยทีเดียว โอเคทุกคน เล่าให้ฟังว่าอากาศก็เป็นแบบนี้นะคะ พอหลังจากที่เดือนมิถุนายนที่อากาศร้อนมากๆ อ้าวมากๆ ผ่านเดือนมิถุนายนมาฝนตก ลมพายุเข้าฝนตก แต่อุณหภูมิก็ดันลดลง ลดลง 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 แล้วก็มืดครึ้ม ก็เลยกลายเป็นว่า จากที่เห็ดมันรอจะออก มันก็ไม่ได้ออกนะคะ แล้วช่วงนี้พอจะเริ่มมีแดดนะคะ ลมพายุหายไป แต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ อุณหภูมิก็กำลังเริ่มจะทะยานขึ้นนะคะ จาก 14 15 ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 16 17 องศาอะไรอย่างเงี้ย แดดก็เริ่มมีแต่ฝนไม่ตก ก็เลยเป็นสาเหตุว่า สวีเดนจะได้เก็บเห็ดไหมปีนี้นะคะ จะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานกับเขาไหมนะคะ เห็ดที่ทุกคนรอคอย ประเทศอื่นเก็บหมดแล้ว ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ฝรั่งเศส ฟินแลนด์เก็บแล้วนะคะ ฟินแลนด์เก็บแล้ว ตอนนี้เท่าที่รู้เนี่ยมีนอร์เวย์กับสวีเดน ยังไม่เห็นพี่น้องที่อยู่นอร์เวย์เนี่ยเก็บเห็ดผึ้งหวานนะ แล้วก็เดนมาร์กน่าจะมีคนเก็บผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแล้ว ไอไม่แน่ใจนะคะ แต่ไอดูแม่ปูก็เหมือนแม่ปูเนี่ยไปเจอ แม่ปูนี่เจอเห็ดมันปูนะคะ ก็โอเค รอลุ้นกันนะคะ รอลุ้นนอร์เวย์กับสวีเดนว่าจะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าปีนี้ โอเคทุกคน วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆหัวๆนะคะ คิดถึงทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆการวิว <laughs> การเขียนคอมเมนต์เข้ามาหานะคะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว